ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของเฮียโกนะคะ แนวทางเฮียโกงวดที่ผ่านมาเข้าห้าสี่บนนะคะ เลขออกสี่ห้านะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ให้เลขมาแล้วเฮ็ดสูตรไว้แล้วสามคู่นะคะฝันว่ากอกเขาทั้งคืนเลยนะคะกอกเขาเมดคืนเลยเลขเขาแล้วมั่นใจนะคะ ปล่อยมาตองวดเลยจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
อันบ่บอกลางในงวดนี่
บ่ <laughs> เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอย่าฝาก
ให้ ให้ให้กลับเอาเลยว่าซั่นมักตัวใดให้กลับเอา
<laughs> แสดงว่าอาจารย์เข็ดนะคะอาจารย์วันไหมานะคะ แถวบนเป็นบนแถวล่างเป็นล่างวันที่ผ่านมานะคะเพิ่นให้หาศูนย์หาสองหาสี่ข้างล่างหนึ่งหกหกหนึ่งเพิ่นว่าตรงๆไม่ต้องกลับ มันออกสี่หาเด้อพี่น้องนะคะ แล้วโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้หนึ่งหกหกหนึ่งกับอีหยังล่ะหาศูนย์หรือหาสองเนาะหาสี่บ่มี
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
หาศูนย์เนาะเพิ่นมั่นใจ
เจ็ดห้าศูนย์
มันบ่ออกคลิปแรกเนาะคลิปสองบ่เข้าแล้วมันก็ออกตัวกลับให้หาสี่ออกสี่หาอาจารย์พิจารณาใหม่เด้อค่ะได้ยินอาจารย์ว่า
อ่า
ตอนนี้ปฏิบัติธรรมแล้วนุ่งขาวห่มขาวจะให้ เอฟ ซี ถูกสี่งวดจากนี้ไปถึงปีใหม่งวดที่หนึ่งผ่านไปแล้วให้หาสี่ออกสี่หางวดที่สองอาจารย์ให้มาไปเนี่ย
ให้มาแล้ว
ให้มาเพิ่นว่าจังไดงวดนี้เพิ่นว่าเป็นตา
ให้มาให้กลับเอางวดนี่ <laughs>
<laughs> อาจารย์บ่ประมาทนะพี่น้องอาจารย์ให้กลับนะเฮ้ยเลขบ่เข้าไผออกไผเด้อบางทีเฮาซื้อหลายๆมันบ่ออกออกตัวกลับมันก็
เออ บ่ประมาทแล้ว <laughs> อืมมันก็ออกตัวกลับจังซี่แหละ
บ่ได้ฮอดทุนพู้นแหล้วอืมเพิ่นฝันดีบ่งวดนี้เพิ่นฝันว่า
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ให้เขาวัดขึ้นมาขึ้น
มีกอกเข้าหมดคืนกอกไปไสล่ะ
เออ กอกใส่ถุงปุ๋ยล่ะเบิดขึ้นว่าซั่น
อืมแสดงว่าความหมายเพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นเฮ็ดเลขไว้
แม่นมันมันเข้าแล้วเพิ่นว่า
โอ้ซัมพ่อเพิ่นโทรมาแต่เช้าแล้วเนาะเพิ่นทัก
เออ
ไลน์มาว่าให้หนูมาเอาเลขนำเฮียโกเอาเลขมาให้แล้วเด้อ
<laughs>
<laughs> ซั่นไปเอาคลิปเด้อแหมนกคือฮ้องหลายเด้อพี่น้องได้ยินเสียงนกบ่บอกเลขไปมื้อนี้นกงวดนี้
บ่
ป๊าดหลายให้
<laughs> มีแต่ห้องแนวอื่น
อืมฮ้องแตกแซวๆอยู่แต่นกมาเพิ่งบารมีอาจารย์ให้มาโตใด
บ่มีนกบอกเลข ให้มาเก้าสาม
เอามีเลขติดบ่
มี
เลขติดมีตัวใดแน่
สามห้าเจ็ด
เลขติด มีสาม มีห้า มีเจ็ด มีเลขสามมีเลขห้ามีเลขติด เลขสามตัวเลขสองตัว ตัวใดแน่ก่อน
เลขสองตัวมีเก้าสาม
เก้าสาม
แปดสาม
แปดสาม
แปดห้า
แปดห้า
เน้นแปดสาม
มีเลขสามตัวบ่
บ่บ่มี
อย่าบอกเด้อว่าเพิ่นให้สามคู่
ให้สามคู่
เอ๊ะเพิ่นบอกว่าไปกลับบนล่างบ่
ไปกลับเอา
อืมอืม ไปกลับ อาจารย์เคล็ดแล้วให้เลขบ่กลับ
<laughs>
งวดนี้ให้ให้เขียนว่าไปกลับบนล่าง เพิ่นบอกบ่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมีเลขสามตัวบ่เฮีย
บ่บ่ได้บอกเท่า
อืม
เดี๋ยวคันบอกมาดิโทรหาหรอก
แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดเลขไว้สามคู่นี่เพิ่นฝันว่าได้กอกเขาหมดคืนพี่น้อง เพิ่นมั่นใจว่าเลขจะเข้าแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่ามันจะออกตรงหรือออกกลับเพิ่นก็เลยให้นนทิยาเขียนไปกลับ บนล่างนะคะ อ้าวสรุปแนวทางของอาจารย์เฮียโกให้มาแล้วงวดที่ผ่านมานี่เข้าหาซี่เลขออกซี่หางวดนี้งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกแปดเลขติดติดบนล่างมีสามมีห้ามีเจ็ด เพิ่นจับคู่ให้เก้าสามแปดสามแปดห้า เน้นแปดสามทั้งหมดทั้งมวลนี่อาจารย์บอกว่าให้ไปกลับบนล่างนะคะ เลขเขียนไว้สามคู่นี่แหละพี่น้องเพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นฝันว่าได้กอกเขาเมดขึ้น ถามเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นกอกไปบ้านใด
<laughs> บ่บ่ได้ถาม
อืมกอกมาให้เฮียโกหรือกอกไปไสเนาะคือบ่ถามเพิ่นนะ
จักเพิ่นว่าฝันว่าได้กอกเขาบ่ขึ้นฝันดีแล้วว่าซั่น
อืมฝันดีเนาะ
เข้าแล้วว่าซั่น
เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นหยังคือถือศีลกินเจปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว
ก็บ่รู้บ่ได้ถามเพิ่น
เพิ่นสิตัดทางโลกเด้ เพราะว่าได้ยินว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวแล้ว
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิ
เมียเพิ่นก็กลับประเทศลาวแล้วเนาะ
เพิ่นสิบอกลูก ให้เลขถูกตัว
อืม
เพิ่นสิ
ปฏิบัติธรรมแล้วก็เลขเข้าเลย
เลขให้มันถูกนะ
โอ้
<chuckles>
สมความเว้าอีหลีเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ถูกจากนี้ไปฮอดปีใหม่สี่งวดเพราะว่าเดี๋ยวนี้นุ่งขาวห่มขาวเข้าอีหลีเนาะ
แม่นเพิ่น
แต่ว่าเขาโตกลับ
<laughs> เขาตัวกลับ
อาจารย์เอ้ยอาจารย์เบิ่งคลิปนี้อยู่ภาวนางวดนี้เข้าตรงๆเด้อค่ะอาจารย์อ๋อเน้นบนอืมเน้นบน
เน้นบนแล้วเพิ่นว่าให้เน้นบน
เน้นบน
เรียกเพิ่นเขา
เน้น
เพิ่นเขาก็ให้เขาบนน่ะโดยมาก
อืม
บ่ค่อยมาล่าง
แม่บ้านไปไส
ไปใส่เขา
อ๋อเกี่ยวข้าวแล้วบ่
เออ เกี่ยวข้าวใส่ฝน <chuckles>
อื มมันเลือกบ่ได้เนาะ
อืม
คนก็ตาม
เขาว่าแต่นี้ฮอดยี่สิบสามพู้นเดะ
แหน่คันสิรอจนฮอดยี่สิบสามแล้วจั่งเกี่ยวก็ย้านข้าวลงเนาะ
แม่น
ก็ต้องเกี่ยว
ก็บ่ย้านปานใดเขาลง เจ้าของรถเกี่ยวเขา เขาก็อยากเกี่ยวเนาะ
เขาบ่ว่างเขาก็ไปนาอื่นเรื่อยๆเนาะกว่าเขาเจ้าสิวนมาพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออเขาอยากไปหม้องอื่น
เอฟ ซี พิจารณานะคะเอ่ออย่าว่าทางช่องเฮาเว้านอกเรื่องนะคะอ่ะขออธิบายอีกรอบนะคะ หลายคนหลายท่านบ่เข้าใจ เลขมีน้อยๆทำไมพูดเยอะนนทิยาพูดนอกเรื่องอยู่เรื่อย เหตุและผลทำไมพูดเรื่องอื่นด้วยพูดเรื่องเลขด้วย
<chuckles>
เพราะว่าหนึ่งจะไม่ให้คนถูกสัมภาษณ์เขิน ขอให้พูดเป็นกันเอง พูดตามเอ่อเป็นกันเองที่สุดพูดตามให้ตามหน้าเรื่องใช้ชีวิตประจำวันคนถูกสัมภาษณ์จะได้ไม่เขิน จะเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆสองจะให้ได้เวลาตามทำคลิปนี่ตามคลิปมาตรฐานคือแปดนาทีถึงสิบนาทีขึ้นไปจะมีรายได้ตรงนั้น ถ้าต่ำกว่าแปดนาที คลิปนึงอาจจะได้บ่ถึงสามบาทพี่น้อง เห็นใจนนทิยาเนี่ยเด้อค่ะ นนทิยาก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ
แม่นค่ะ
คือกันนะคะ <laughs> ค่าขนมร้านหน่อยคือกันนะคะทั้งค่าอาหารหมาแมวคือกัน
มีแต่คนขอ
เฮาก็เลยอยากก็อยากให้มีรายได้ คือเฮ็ดตามกติกาของเพิ่นคือคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคือแปดนาทีขึ้นไป บางคนก็ว่าพูดเยอะพูดนอกเรื่องเรื่อยเลย นนทิยาพูดมาก
อืม
เข้าใจอยู่ค่ะ เอฟ ซี เขาว่าเบิ่งคลิปอยากได้แต่ตัวเลข แต่ว่านนทิยาก็อยากได้ให้มีรายได้ตรงนั้นนะคะ ไม่มีใครทำงานฟรีนะคะ
ก็อยากได้ยอดวิวคือกันเนาะค่ะ <chuckles>
อยากได้ยอดวิว อยากได้เงิน อยากได้มีรายได้ ช่วยค่าน้ำค่าไฟทางครอบครัวของเรานะคะ
แม่นค่ะ
ทุกคนก็นนทิยาหาเลขนนทิยาก็อยากมีรายได้ เอฟ ซี เบิ่งคลิป เอฟ ซี ก็อยากถูกหวยนนทิยาเข้าใจนนทิยาก็ต้องเว้าให้ได้แปดนาทีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าตัวเลขของเฮาน่ะส่วนมากบ่เกินสี่นาทีห้านาทีเฮาโชว์ให้แล้วนะคะ โชว์แล้วรอบแรกนะคะ รอบที่สองเฮาก็จะเว้าเรื่องอื่นไปแล้วก็วนมาหาเลขคือเก่านะคะ
แม่นค่ะ
สรุปว่าในคลิปนี้แนวทางของเฮียโกนะคะ อาจารย์เพิ่นให้มานะคะเลขติดมีสามมีห้ามีเจ็ดนะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ จับคู่ให้เก้าสามแปดสามแปดห้านะคะ เน้น เน้นนี่บอกว่าเน้นบนมันบ่เฮีย
เน้นบน
เน้นบน
แต่ว่า เอฟ ซี กับกันล่างเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าเน้นบนนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างตัวที่เพิ่นเน้นที่สุดคือแปดสามนะคะนะคะ อาจารย์เพิ่นเพิ่นให้กลับนะคะบ่ได้ให้คือตะเก้าตะเก้านี่เพิ่นจะบอกตรงๆไม่ต้องกลับเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ประมาทแล้วนะคะไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณเฮียโกหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของเฮียโกนะคะเพิ่นหนาวพี่น้อง
ครับ <chuckles>
อันมื้อนี้บ่ได้ไปฟอกเด้เนาะ
แม่นบ่ได้ไปฟอกวันนี้ฟอกยามแลง
ก็เมื่อวานนี่
ฟอกฟอก
หนู
บ่ายบ่ายโมง
หนูก็บ่ได้มาปั่นให้หนูว่าอั่น ก็ได้ยินว่าไปฟอกจันทร์พุธศุกร์เนาะเมื่อวานเป็นวันจันทร์เนาะก็เลยบ่มา
แม่น
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นปล่อยเลขมาเดี๋ยวเพิ่นก็ทักไลน์มาบอกให้หนูมาเอาคลิปมาถ่ายคลิปคือเก่านะอืมเพิ่นคือฝันดีแต่ปกติเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาบ่แม่นบ่
จักว่าบ่ได้ถามบ่นี่บ่เฮ็ดดอก
อาจารย์ เพิ่นฟอกไตคือกันกับเฮียเนาะ
อ่า อ่าเฮ็ดบ่ได้ดอกนา
ฟอกอาทิตย์หนึ่งสามเที่ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาเพิ่นคือฝันว่าเพิ่นกอกเขาว่ามันเลขเพิ่นเข้าคักแล้วติเนาะ <laughs> อ้าว เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของเฮียโกนะคะ
เออเอฟ ซีโชคดีทุกคนเด้อ